Hi มิดนะ Hello I miss you. สวัสดีครับ ทุกคนเลย สวัสดีปีใหม่ไทยครับ กินโปรตีนครับ แก้วเชคหมด กินเสร็จแล้วไม่รู้ไปวางไว้ไหนอะ กินข้าวแล้วครับ สวัสดีแยมมี่ ก่อนไปงานสักแป๊บหนึ่ง ทีแรกจะได้ออกไปแล้วแต่เวลาเราเหลือ เพื่อน ทิชชู่หายไปไหนแล้ว Happy New Year บอกโลกให้เพิ่มเวลาหน่อย ทำไมอ่ะ วันนี้ไม่มี live stream ครับ เจอกันอีกทีใน live stream วันพรุ่งนี้ของค่ายครับ ค่าย บอกไว้เลยว่างานนี้อลังการมาก ซื้อหวยไป ซื้อหวยหรือยัง ซื้อหวยแล้วนิดหน่อยครับ ซื้อไม่กี่ใบ หวังถูก6 ล้านอย่างเดียว ไม่ได้กลับศรีเกตครับ เมื่อกี้เยาวรนาถคุณเบญจวรรณโทรเข้ามาขอเงินไปซื้อลำโพงใหม่ บอกว่าลำโพงตัวนี้มันถึงจะร้องเพลงเพราะ ป้าลำโพงบางอย่างมันจะสีสื่อเป็นอย่างไรแม่บิน เดี๋ยวมาดูโต๊ะสนุกกันก่อนเมื่อวานแทงค้างไว้ทุกคนน่าจะอยู่ตรงนี้ดีนะดีไหมไม่ค่อยดีตรงนี้ดีไหมก็ดีนะ เดี๋ยวแทงสนุกก่อน ช็อกโอ๊ยไม่ลงได้ไงเนี่ยเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยหรอกรอตรงนี้แล้วกัน รอตรงนี้นะ เดี๋ยวแทงให้หมดนี่ก่อน เดี๋ยวขอแอบดูตูดแล้วทำไมเนี่ย แชป เจออะ เจออะ ทุกคนรออยู่ตรงนี้แป๊บนึงนะครับ อุ้ย เดี๋ยวว่ารถตู้มาหาประตู แชปลงปุ๊บ กล้องต่ำไปจ้า ไม่มีขากล้อง มาไม่อยู่บ้านก็จะรกนิดหน่อย กีฬากลางแจ้งเนี่ยมันไม่ใช่กีฬาในร่มอีกต่อไป สงสารโต๊ะสนุกอะ แต่ต้องรอก่อน ปิดเมนไม่ได้ สบายดีสบายดีครับ ใส่หมวกไหมพรมด้วย มีหมวกไหมพรม เฮ้ยทำไมหญ้าเป็นแบบนี้อะ งงจัง ดู แล้วทำไมมันเป็นแบบนี้เนี่ย มันเป็นที่ว่างเหรอ แปลกแปลก ไม่มี ให้ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอให้ดี เหมือนมี อะไร ตุตุอยู่แถวนี้ ได้กลิ่นอะไรตุตุอยู่แถวนี้แหละ แต่ไม่รู้เป็นอะไร แต่หมวกไหมพรมหายไปไหนเนี่ย ไปหาหมวกไหมพรมไง น้องปลาก็จะตายแล้วนะเนี่ยทุกคน เห็นป่ะเนี่ย น้องปลาน้ำจะไม่มีแล้วจะตายแล้ว น้ำไม่อยู่มากี่วันแล้วเนี่ย ไม่มีข้าวกินเลย กลิ่นตุ่ๆที่แปลว่ากลิ่นเหม็นๆน่ะ ส่งของโครงการหอบฮักขึ้นดอยส่งของได้ถึงวันที่8ครับ ส่งที่ วัดใบบุญ เป็น ส่งไปของไปที่วัดได้เลยเพราะว่ามันจะได้ไม่ส่งมาที่ค่าย เพราะว่าค่ายก็จะมีพัสดุต่างๆที่ส่งมาให้ศิลปินทุกท่านอยู่แล้ว เราก็เลยปรึกษากับพี่แต้มว่าถ้างั้นเราส่งไปวัดได้ไหมล่ะ แล้วก็ได้ เราก็จะหอบฮักขึ้นดอยกันครับ น้องอยู่ได้อยู่มั้ง เติมน้ำธรรมดาได้เลยเหรอ อาบน้ำแล้วครับ เดี๋ยวจะออกไปงานมีตติ้งแล้ว น้ำหมดแล้วทอดได้เลย บ้านไม่มีหนูนะบ้านสะอาด หนังสือมือสองก็ได้ครับ อนุโมทนาบุญครับทุกคน เมืองน่านยินดีต้อนรับ เป็นความใฝ่ฝันอีกหนึ่งอย่างตั้งแต่เราวางแผน ไว้ว่าเรา จะออกรถกระบะเราจะขึ้นดอย เราจะทำบุญใหญ่ ตอนนี้ก็ตามล่าความฝันไปเรื่อย อันนี้ก็คือความฝันอีกอย่างหนึ่งว่าอยากขับรถไปเองขึ้นดอยสักครั้งแต่เราจะขับไปด้วยความระมัดระวังนะครับทุกคนไม่ต้องเป็นห่วง แล้วก็มีคนขับรถไปด้วย เติมน้ำเปล่าน้ำอะไรเติมอ่ะ ที่อยู่ที่เฟซพี่เลยครับเดี๋ยวพี่จะปักหมุดไว้ให้นะ เดี๋ยวนอนแพ้คอลีน ห้ามเติมน้ำก๊อก น้ำยันฮีไหมล่ะมึงกินไหม น้ำทิพย์นี่ไงน้ำทิพย์ พบแล้วแค่นี้ พออยู่ได้ เจ้าปลาข้ามาช่วยเจ้าแล้วนะ ดีขึ้นหรือยัง วันนี้ไปทำ อะไรนะต้องไปรอดูกัน ฉลองปีใหม่ยัง confirm ที่ไม่ได้เลยครับ แต่พรุ่งนี้เราจะฉลองที่ ค่ายสิงห์ นอนปลาบอกมนุษย์เติมอีก นอนปลาเก่งมากที่อยู่มาถึงวันนี้ ไม่มีแล้วไม่มีน้ำอื่นแล้วมีแต่น้ำยันทีมันเติมได้ไหม ทุนการศึกษาเดี๋ยวแจ้ง เหมือนเป็นบัญชีวัดนะถ้าผมจำไม่ผิด เดี๋ยวผมแจ้งรายละเอียดอีกหนึ่งทีแล้วกันนะครับ น้ำน้อยไปไหม หมดแล้ว หรือว่าเราต้องไปกองน้ำมา น้ำกองแล้วกัน รู้แล้วเราจะทำยังไง ไฟ เปิดไฟ น้ำกอง แบบนี้เขาเรียก เฮ้ยไฟดับ น้ำกอง ไฟดับ เสียงอะไรเสียงอะไร มา ไปช่วยน้องปลากัน น้องปลาไปมาแล้ว แผ่นดินไหวแผ่นดินไหวไม่ต้องกลัวนะ โอเค ดีขึ้นหรือยัง เปิดไฟสิ อ้าว เปิดไม่ได้แล้วอุ้ย ปิดประตูว่างก่อน ไฟดับได้ไงเนี่ย สงสัยเป็นไฟโซลาร์เซลล์ เปิดได้เฉพาะตอนกลางคืน ให้อาหารไปแล้ว อุ้ยไฟ น้องชอบกิน น้องใส่ข้าวไปแล้ว ใส่เครื่องแกงด้วยขิงข่าตะไคร้ ต้มปลาซิว ใส่น้ำโค้กเหรอ น้องชอบกินน้ำโค้ก น่าจะเอาพี่ยักษ์ไปครับ ปลาจะสำลักน้ำเปล่า ปลามันไม่สำลักมันชอบกินน้ำ ไม่รู้หวยออกอะไรครับ ปลาที่ตู้หาย หายไปไหนอะ ขอสูตรต้มผักต้มปลาต้องใส่ผักกระแยงอร่อยมากเลยครับ ได้ครับหนังสือนิทาน ปลาเหลือหลายตัวแล้ว เดี๋ยวจะออกไปงานแล้วครับทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตไปเตรียมรองเท้าก่อนนะครับ ไว้เจอกันที่งานนะครับทุกคน ส่วนทีมหน้าจอเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับ รักทุกคนนะครับ บ๊ายบาย